กรดอะมิโน ตัวช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับกรดอะมิโน ตัวช่วยสำคัญสำหรับการเกษตรที่จะช่วยเพิ่มผลผลิตของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ กรดอะมิโนคืออะไร กรดอะมิโนคือสารอินทรีย์ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช โดยทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างเซลล์พืช กระตุ้นการสังเคราะห์แสง และเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมสารอาหารจากดินค่ะ ประโยชน์ของกรดอะมิโนในการเกษตร แล้วกรดอะมิโนช่วยอะไรได้บ้างมาดูกันค่ะ หนึ่ง เพิ่มความแข็งแรงให้พืช ช่วยให้พืชทนทานต่อโรคและสภาพแวดล้อมที่แปรปรวน สอง กระตุ้นการเจริญเติบโต เร่งการแตกราก แตกยอด และเพิ่มการติดดอกออกผล สาม ฟื้นฟูพืชหลังเก็บเกี่ยว ช่วยลดความเครียดของพืชจากการเก็บเกี่ยวหรือสภาพอากาศ วิธีการใช้กรดอะมิโน ใช้กรดอะมิโนอย่างไรให้ได้ผลที่ดีที่สุดง่ายมากเลยค่ะ หนึ่ง ฉีดพ่นทางใบ ช่วยให้พืชดูดซึมได้เร็วและตรงจุด สอง ผสมกับระบบน้ำหยด กระจายกรดอะมิโนเข้าสู่ดินเพื่อบำรุงราก สาม ใช้ช่วงเวลาที่เหมาะสม เช่น ช่วงเริ่มต้นการเจริญเติบโตหรือก่อนพืชติดดอก กรดอะมิโนสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอยากเห็นผลผลิตของคุณเติบโตอย่างสวยงาม ลองใช้กรดอะมิโนดูสิคะ แล้วคุณจะประทับใจ สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆที่ขึ้นตามนี้ได้เลย